เข้ามาดูในเกมสร้างเมืองกันนิดนึงนะคะโป๊ดไม่ได้จับนานแล้วเหมือนกันนะเกมเนี่ย เพราะว่าเริ่ม เบื่อ <laughs> โป๊ดสอนภาษาอังกฤษ อยู่นะคะ ก็เลยให้เวลาในการสอนภาษาอังกฤษเยอะหน่อยนึงนะคะ มีคำถามบอกเอาไว้ว่า สอนเคลียร์สต็อกให้ผมหน่อยนะคะทำไมเอาของวางขายแล้วไม่มีคนมาซื้อนะคะโป๊ดก็เดาเอาแล้วกันนะว่าน่าจะหมายถึงไอ้ตรง trade ตรงนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าที่ขายของในเกมก็มีอยู่ที่เดียวนะ ตอนนี้ที่โป๊ดนึกได้นะ เข้าไปนะคะ อย่างของโบ๊ทเนี่ย โบ๊ทจะมีคนมาซื้อตลอดเลยนะคะ มีคนมาซื้อตลอดเลย อาจจะเพราะว่า เรา ไม่มีเพื่อนหรือเปล่าไง ถ้าเราไม่มีเพื่อน เราก็ต้องไปเยี่ยมเยียนที่เมืองอื่น ไปเยี่ยมเยียนที่เมืองอื่นแล้วเราก็ ไปเป็นเพื่อนเขา คิดว่านะ ของโบ๊ทเนี่ย ตอนที่เล่นแล้วได้ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย ที่จำคับคล้ายคับคานะคะว่ามันเป็นเหมือนกับ international เลยอะพอเราเปิด international เนี่ย ก็จะมีคนเข้ามาเห็นเยอะแยะเลยนะคะ มาลองดูซิว่าน้องเขาบอกว่าจะให้เคลียร์สต็อกทำยังไง เดี๋ยวโบ๊ทลองดูก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ต้องเอาของเข้ามาวางขายก่อน โบ๊ทเอาตัวนี้ละกันนะ แต่ว่าจะไม่เคลียร์หรอกโบ๊ทจะใส่เอาไว้นะคะ สมมุติว่าขายสักสองอันแล้วถ้าเราจะไม่ขายใช่ไหม น่าจะกดตรงนี้ พอกดตรงนี้เนี่ย มันจะมีให้ลบ แต่เราจะลบได้ เราก็ต้องเสียเงินไง เรามีเงินเสียไหมล่ะ ถ้าเรามีเงินเสียเราก็ลบได้นะ แต่พี่ว่าไม่ลบนะ เนี่ย นะคะ ก็คือตรงนี้ แล้ว อีกอันนึงที่น้องบอกขอเคลียร์สต็อกอาจจะเป็นลักษณะที่โพสเป็นอยู่คือ ของมันมีผลิตแล้วเราไม่สามารถจะเก็บได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าของมีผลิตแล้วเราไม่สามารถจะเก็บได้เนี่ย เราก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะว่า พี่ก็ ไม่มี ไม่มีวิธีในการที่จะเคลียร์เหมือนกัน ก็ต้องรอให้คนน่ะมาซื้อของในร้านเรา เราถึงจะขายได้ พอเราขายของได้แล้วเราถึงจะ เก็บของในที่ผลิตได้นะ ไม่รู้ว่าจะช่วยน้องได้หรือเปล่านะ ที่น้องถามเนี่ย แล้วอีกอันหนึ่ง ก็จะมี คิดว่านะ ไปเยี่ยมเยียนคนอื่นเมืองอื่น เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าไปเยี่ยมยังไง นี่นะคะ พอเรามาเยี่ยมเมืองคนอื่น เราก็มาคลิกที่ร้านเขาบ้าง แต่เราไม่ซื้อหรอก มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราอะ ไม่เกี่ยวข้องแล้วทำให้ดูทำไมใช่ไหม <laughs> ก็ดูว่าเรามาเยี่ยมที่เมืองคนอื่นแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างไง เพราะไม่ได้เล่นนานแล้วจำไม่ได้อะค่ะ อ่ะ ไม่มีอะไร ทีนี้ก็กลับมาที่บ้านเรา โฮม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราก็จะได้จากการที่ เราผลิตของให้ได้ตามที่ลูกบ้านเราต้องการนั่นแหละ เพราะก็มีของค้างเยอะเหมือนกัน เพราะก็เคลียร์สต็อกไม่ได้เหมือนกันแหละ เพราะว่าถ้าไม่มีคนมาซื้อเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะผลิตอะไรได้นะคะ เอาของวางขายก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วมันจะมีตรงขายของอีกที่หนึ่งตรง ที่ช่วยก็คือพวกส่งคลังสินค้าเนี่ย พวกส่งคลังสินค้าเนี่ยก็ช่วยทำให้เรา จัดการของที่มันค้างอยู่ได้นะ แล้วก็มีสนามบินพวกนี้ นะคะ เนี่ยเห็นป่ะของพี่มีคนเข้ามาซื้ออยู่เรื่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวนะ เราไปดูว่า มีใครอยู่อีกบ้าง มันจะมีที่สามารถจะไปร้านคนคนอื่นได้ จำไม่ได้ว่าคลิกตรงไหน ตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม อ่า นี่ อันนี้ของคนอื่น เรามีเพื่อนเต็มเลยอะ เพื่อจำไม่ได้ว่าตอนที่เราเปิด เราเปิดไอ้ตลาดเนี่ย แล้ว เกมอ่ะบอกให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันลิงก์เข้าไปให้คนอื่นสามารถจะเห็นเราได้อะค่ะ ก็จะมีคนมาซื้อแหละ พวกก็ไม่ได้ลิงก์ Facebook อะไรนะ ไม่รู้จะช่วยน้องที่ถามไว้ได้หรือเปล่านะเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่มีคนมาซื้อ เราก็ เคลียร์ของเราไม่ได้ใช่ปะล่ะ เนี่ยเห็นไหมมีคนมีคนเข้ามาซื้อเพราะอยู่เรื่อยๆอ่ะ เนี่ยมีคนมาเข้ามาซื้อกันเห็นปะ แต่ทำไมของเรามันไม่มีใช่ไหม นั่นสิ อันนี้ผลิตโดนัทเนี่ยเราก็คอยผลิตของด้วย ถ้าเราผลิตของได้อ่ะ มันก็จะเคลียร์ สต็อกของเราได้เหมือนกัน โอเค น่ะมีคนมาซื้อเรื่อยๆเห็นไหมคะเออแต่ของน้องทำไมไม่มีนะสิแปลกใจเนาะทำไมของน้องไม่มีล่ะ มันต้องมีไอ้ตัวตึกนี้อ่ะของน้องมีตึกนี้หรือยังตึก Global Trade เนี่ย ถ้าไม่มีตึก Global Trade เนี่ย คิดว่าแหละเพราะถ้าไม่มีตึก Global Trade ก็เลย ไม่มีใครเข้ามาซื้อเพราะเขาไม่รู้จักเมืองเราไง แล้วก็ ขายสินค้านี่ด้วยนะคะขายสินค้า ก็ไม่แน่ใจนะว่า จะช่วยน้องได้หรือเปล่านะที่ถามไว้นะคะ ทำได้เท่านี้แหละนะคะไปแล้วบ๊ายบาย